ปทุมธานี การแข่งขันกีฬา วไลยอลงกรณ์สัมพันธ์ ครั้งที่ 20 สร้างเสริมสามัคคีและพัฒนาศักยภาพนักศึกษา เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 ณ อาคารกีฬาในร่ม 3 มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ จัดการแข่งขันกีฬา วไลยอลงกรณ์สัมพันธ์ครั้งที่ 20 โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ภิศักดิ์ กัลยาณมิตร รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ประธานในพิธี ส่วนภายในงาน นายฐิติพงศ์ ทับท่าช้าง ตัวแทนนักศึกษาภาคพิเศษ ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬา ได้กล่าวรายงานถึงรายละเอียดการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ด้านดร.ภิศักดิ์ กัลยาณมิตร รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ประธานในพิธี ได้ให้รายละเอียดกับผู้สื่อข่าวว่า การจัดงานแข่งขันกีฬา วไลยอลงกรณ์สัมพันธ์ครั้งที่ 20 โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีของนักศึกษา ผ่านกิจกรรมทางกีฬาเสริมสร้างพลานามัยของนักศึกษา และพัฒนาทักษะทางกีฬาให้เกิดประโยชน์ ต่อการใช้เวลาว่างอย่างมีประสิทธิภาพ โดยในปีนี้การแข่งขันจะมีทั้งหมด 3 ชนิดกีฬาได้แก่ วอลเลย์บอล ผสมชายหญิง แชร์บอล ผสมชายหญิง และฟุตซอลชาย การจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นกองพัฒนานักศึกษา คณาจารย์ และหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย ที่มีส่วนช่วยในการจัดกิจกรรมให้ออกมาประสบความสำเร็จ พร้อมทั้งให้โอวาทแก่นักกีฬา เพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนให้ทุกคนมีความมุ่งมั่นในการแข่งขัน พร้อมทั้งใช้กิจกรรมกีฬาเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และสุขภาพที่แข็งแรง
ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิศักดิ์ กัลยาณมิตรนะครับรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับวันนี้ทางมหาวิทยาลัยได้จัดงานกีฬาวไลยอลงกรณ์สัมพันธ์ขึ้นนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ 20 ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราจัดมาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมาครับซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมในเรื่องของ การจัดกีฬาระหว่างคณะนะครับภายในมหาวิทยาลัยซึ่งในปีนี้ก็มีคณะต่างๆได้เข้าร่วมในการจัดงานนะครับ การจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับเราก็มีเป้าหมายในเรื่องจากมหาวิทยาลัยของเรามีนโยบายเรื่องของการเป็นมหาวิทยาลัยแห่งความสุขเราก็พยายามที่จะมุ่งให้นักศึกษาของเราเนี่ยมีความสุขทั้งความสุขกายและความสุขใจความสุขกายก็เกิดจากการที่มีสุขภาวะสภาพร่างกายอนามัยที่ดีนะครับแล้วก็ความสุขใจก็เรื่องของการที่ได้มีความสัมพันธ์มีมิตรสัมพันธ์มีความสามัคคีซึ่งกิจกรรมในวันนี้ก็จะตอบโจทย์ของมหาวิทยาลัยทั้งในเรื่องของความสุขกายและความสุขใจอันจะทำให้องค์กรของเราเป็นองค์กรแห่งความสุขครับ ขันครั้งนี้นะครับ ทุกประเภทกีฬาในการแข่งขันก็มีทั้งผู้แพ้และผู้ชนะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเรียนรู้ที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของ การร่วมมือความเป็นมิตร และก็การแพ้การชนะการให้อภัยต่อกันครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับที่จะมาสมัครเรียนนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ของเรานี่นะครับ มีการเปิดรับสมัครในระบบออนไลน์ก็ได้นะครับ หรือมาสมัครที่มหาวิทยาลัยก็ได้ ติดต่อได้ทางเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งเรามี หลายคณะทั้งหลักสูตรระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะครับ ทั้งสายวิทย์สายสังคม และก็สายวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านมาร่วมศึกษาในครั้งนี้นะครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยของเรามีมาแล้ว 90 กว่าปีนะครับ ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเรามีศิษย์เก่าที่ผลิตไปแล้วเนี่ยเป็นแสนคนนะครับ แล้วก็ปีนี้เรามาร่วมฉลองการเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์มาครบรอบ 50 ปีนะครับ
ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย รายงาน